สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับธุรกิจบริการค่ะซึ่งธุรกิจบริการนี้นะคะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการทำเล็บทำความสวยความงามค่ะซึ่งแบบเป็นธุรกิจที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องชื่นชอบค่ะ ชื่อร้านนะคะก็คือร้าน Cherry ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับธุรกิจกันว่ามีความเป็นมายังไงแล้วก็มีการให้บริการยังไงค่ะเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อย
ค่ะพี่ชื่อปิ่นมุกจิตไพบูลย์นะคะเรียกว่าปิ่นก็ได้ค่ะ
ค่ะหนูอยากสอบถามเกี่ยวกับประวัติร้านอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็นมายังไงคะถึงมาเปิดธุรกิจ
อ๋อก็คือก่อนหน้าเนี่ยพี่แบบเพื่อนอ่ะเป็นคนที่ชอบทำเล็บเนาะเราก็เลยแบบมีโอกาสได้แบบพาเพื่อนไปได้ไปนั่งรออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็เลยแบบมองเห็นว่าเอ้ย เวลาที่แบบพาเพื่อนไปในแต่ละครั้งเนี่ยบางทีก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การเดินทางบ้างที่จอดรถบ้างแล้วก็พอไปถึงร้านบางที ลูกค้าเยอะอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลาในการรอทำเล็บมานาน พี่ก็เลยคิดว่าเออเราลองแบบเปิดทำรับทำเล็บ Delivery ดีกว่าเพราะว่า แบบ เหมือนอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าอะไม่ต้องให้ลูกค้าแบบมานั่งรอก็เป็นเราไปให้บริการลูกค้าแทน
อ๋อเริ่มจากการที่แบบว่าเริ่มไปให้บริการข้างนอกร้านก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ถึงกลับมาเปิดร้านอีกที
ใช่ ใช่ก็แบบพอเหมือนทำธุรกิจไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ มองเห็นปัญหาอีกว่าเออแบบลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้สะดวกให้เราไปให้บริการในสถานที่ส่วนตัวของเขาอะเราก็เลยเปิดร้านเพื่อแบบรองรับลูกค้าที่แบบไม่สะดวก
ค่ะแล้วจุดเด่นที่เปิดร้านเนี่ยค่ะในร้านเนี่ยค่ะมีจุดเด่นอะไรมั่งคะที่ดึงดูดลูกค้า
อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของราคาค่ะ ร้านเนี่ยก็จะตั้งราคาให้ ลูกค้าของเราซึ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ความเป็นกันเองของร้านก็คือว่า แบบเราจะมองลูกค้าให้เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบลูกค้ามานั่งรอก็จะชวนคุยชวนเล่นอะไรเงี้ยแบบไม่ให้การรอมันน่าเบื่อ
อ๋อ คือแล้วทางร้านเนี่ยค่ะมีบริการที่เด่นๆเลยมีบริการเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นทำเล็บเจลอะค่ะทาสีพื้น paint ลายแบบติด อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ลูกค้าสามารถแบบเลือกมาไอ้นี่ได้
ในการตกแต่งร้านเนี่ยค่ะตกแต่งสไตล์ไหนคะ
ก็อย่างแรกที่นึกถึงเลยนะก็จะเป็นลูกค้าเราก็จะมี พื้นที่เนี่ยให้เพื่อแบบให้รับรองลูกค้าได้เยอะ เน้นพื้นที่ใช้สอยอะค่ะ
ค่ะแล้วทำยังไงให้คนรู้จักร้านมากยิ่งขึ้นคะมีการโปรโมตผ่านทางไหนบ้าง
อืมตอนแรกที่ รับดิลิเวอรีมาอยู่แล้วอะเนาะก็เราก็จะเริ่มบอกลูกค้าว่า เออเนี่ยเดี๋ยวแบบอีกสักพักหนึ่งอะเราจะมีแบบเปิดร้านให้บริการนะแล้วก็ก่อนที่จะมาเปิดร้านเนี่ยก็จะมีการโปรโมตร้านผ่านสื่อออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วกลุ่มลูกค้าหลักๆเลยเนี่ยจะมีกลุ่มไหนบ้างคะที่เข้ามาใช้บริการ
Target หลักส่วนใหญ่นะของร้านพี่ก็จะเป็นนักศึกษาเสียส่วนใหญ่ค่ะ
มีปัญหาไหมคะแบบว่าในการเปิดร้านเนี่ยค่ะมีปัญหาอะไรที่แบบพบเจอบ่อยๆไหมคะ
แน่นอนแหละทำธุรกิจมันก็ต้องมีปัญหาเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าคิวลูกค้าที่แบบจองไว้กับลูกค้า walk in น่ะจะมาชนกัน ค่ะ
ค่ะแล้วแบบแต่ละวันอะไรเงี้ยค่ะมีลูกค้าเยอะไหมคะที่แบบเข้ามาจองคิวด้วยแล้วก็มาแบบกะทันหันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เยอะนะส่วนใหญ่ก็แบบมีชนกันทุกวัน
อ๋อค่ะ คือแนวทางในอนาคตมองว่าจะพัฒนาธุรกิจให้เป็นยังไงบ้างคะ
ตรงเนี้ยพี่ก็เริ่มมองว่าแบบอาจจะมีรับช่างทำเล็บเข้ามาเพิ่มเพื่อแบบไม่ให้ลูกค้า ที่นัดกันกับ walk in เข้ามาเนี่ยมาชนกันก็ เหมือนแบบ ยังไงล่ะรับช่างเพิ่มแบบเหมือนให้ระบายลูกค้าออกให้เร็วๆอะจะได้ไม่ต้องมานั่งรอ
แต่ว่าตอนนี้มีช่างอยู่ประมาณกี่คนคะ
ก็ที่ทำได้แบบแน่ๆเลยก็ จะมีคนนึงค่ะแล้วก็อีกคนนึงก็จะแบบเหมือนคอยช่วยเตรียมหน้าเล็บทาสีพื้นรออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ค่ะ
ค่ะก็คือมีข้อแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจยังไงบ้างคะ
ค่ะอย่างแรกเลยนะก็เราเนี่ยจะต้องรู้จักลูกค้าของเราจริงๆเวลาทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องมองถึงปัญหาอยู่ตลอดแล้วก็เรียนรู้แล้วก็แก้ไขมันนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยเนี่ย เราทำ ธุรกิจเนี่ยในราคาที่ถูกอะเนาะแต่ว่า คุณภาพเนี่ยมันก็จะต้องไม่ต่ำไปตามราคาด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจในด้านของการบริการค่ะขอบคุณค่ะ